สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับเป็นยังไงบ้างชีวิตยูทูบเบอร์ <laughs> นี่ก็เป็นจดหมายข่าวสารประจำเดือนเมษายนนะครับ ในช่องสไตล์อ้ายจุกนะครับ ภาพรวมตลอดเดือนเมษา ของคุณมาแล้วนะครับวิดีโอที่ยอดดูมากที่สุดนะครับ ตุ๊กแกงับเหยี่ยวนะฮะเป็นคลิปช็อตเนาะนะครับ แล้วก็ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับข้อมูลอัปเดตของช่องคุณจากเดือนที่แล้ว วิดีโอที่อัปโหลดใหม่ 41 คลิป เขาบอกว่าทำได้ดีมากอย่าลืม คิดถึงคุณภาพชีวิตของตัวเองและตั้งเป้าหมายการอัปโหลดที่คุณสามารถทำได้จริงในระยะยาวนะครับมีผู้ ติดตามมา 53 คนขอบคุณครับผม ยอดดูทั้งหมด 30,300 เอ้ย ใช่ไหมเนี่ย 30,323 ครั้ง จำนวนนาทีที่ดู นะครับดูกันไป 18,148 นาทีนะครับ ประสิทธิภาพของช็อต อะไรก็ว่าไปนะครับยอดดูทั้งหมด 26,053 ครั้งนะครับมีผู้กด ชอบใจ 558 นะครับความคิดเห็น 9 รายการ การแชร์ 21 แชร์นะครับ ข้อมูลอัปเดตเกี่ยวกับ YouTube นะครับมองหาผู้ชมใหม่นะครับก็เป็นการแนะนำจาก YouTube นะครับ ดูวิธีจัดการประกาศเตือนเรื่องลิขสิทธิ์โอ้สบายสบายนะครับไม่ทุกข์ยากไม่เดือดร้อนแล้วผมนะครับ เคล็ดลับเพื่อสร้างคอนเทนต์ช้อปปิ้งก็ทำไปแล้วนะฮะเอาก็ ว่ากันไปเรียบร้อยเรียบร้อยนะครับไม่มีอะไรยุ่งยากนะครับเพียงแต่ว่า เราก็ไม่ได้ทำคลิป อะไรที่ หวือหวานะครับตลกเฮฮาอะไรก็ทำไปเรื่อยๆนะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็หลายๆคนก็คงจะได้ จดหมายข่าวประจำเดือนไปแล้วนะครับ หรือใครไม่ได้ก็ไม่ต้องสงสัยนะครับท่านตั้งค่าอะไรไว้ครบแล้วหรือยังนะครับถ้าไม่ครบก็ไม่เป็นไรนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะฮะสวัสดีครับผม